สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ มาแล้วครับ วันนี้เรามาพบกับนะครับ วันนี้เรามาเปิดจองนะครับนะ รุ่นนะฮะสมเด็จชินบัญชรนะครับนะพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับนี่ฮะหลวงปู่หมุนร้อยสามสิบเอ็ดปีชาติการนะครับแต่ที่สำคัญนะครับนะหลวงปู่มหาศิลานะครับกำหนดนะฮะอักขระนะคาถาชินบัญชรให้พระสมเด็จรุ่นนี้พี่นี่ นี่ครับ นี่ครับนี่นะฮะ มีเม็ดยาหลวงปู่ศิลาด้วยนะพี่นะ แล้วก็เม็ดยานี่ครับนะสามารถเอาไปลุ้นกันได้พี่นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าทีเด็ดพี่นะครับเป็นซีรีส์เดียวนะฮะกับรุ่นพระปิดตาที่ผมเปิดจองมาเมื่อวานนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดนะฮะลังนะครับ อาจจะไม่ได้แกะโชว์นะพี่นะ อาจจะไม่ได้แกะโชว์นะครับนะ เอาไปลุ้นกันนะพี่ๆนะครับ อยากให้พี่ๆนะครับ ได้เอาไปลุ้นกันพี่ในราคาแบ่งปันแต่ผมนะครับ นะฮะต้องขออภัยนะฮะนะฮะแต่ละเพจอาจจะแรงกว่าผม หรืออาจจะถูกกว่าผมนะฮะแต่ผมว่าผมถูกนะ แต่ไม่ได้มีอยากตั้งใจหรือ จะเปิดได้ถูกนะพี่นะ พอดีนะฮะแต่คนแต่ละทุนจะได้เท่ากัน และน้องก็เป็นหัวศูนย์หัวสายนะครับ ก็อยากให้พี่ๆได้ราคาแบ่งปันนะครับนะเพราะเศรษฐกิจนะฮะนี่ นี่ฮะผมแกะให้ดูเลยนะครับพี่ๆนะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมแปะเลข code number นะครับ อันนี้แล้วแต่ดวงพี่ๆเลยนะครับ แล้วแต่ดวงพี่ๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนี่ แปะดวงเลยนะครับ วันนี้นะครับขอเปิดแบ่งปันพี่ๆนะครับนะเพียงแค่รุ่นละสองร้อยบาทนะครับรุ่นละสองร้อยบาทนะครับนะค่าจะส่งห้าสิบบาทนะพี่ แต่ถ้าพี่ๆนะครับนะรับสองรุ่นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะครับนะฮะถ้ารับสองรุ่นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆนะ แต่ถ้าใครซื้อสิบรุ่นนะครับ นะครับ นี่ฮะ พิธีเดียวกันครับพี่นะครับนะเสกสองวาระเลยนะครับนะ และก็ที่สำคัญนะครับรุ่นนี้นะฮะจะมี อ่าเขาเรียกว่า เหล็กไหลนะครับนะเหล็กไหลนะครับผสมไปในมวลสารทุกองค์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับหลวงปู่มหาศิลาได้เมตตานะครับ เขียนอักขระคาถาชินบัญชรนะครับ ให้พระสมเด็จรุ่นนี้ด้วยนะฮะรุ่นนี้จะรุ่นสองพิมพ์นะพี่นะ บอกเลยว่าทีเด็ดนะฮะนี่ฮะ นี่ครับแต่ละรายการนะพี่นะ แล้ววันนี้นะครับนะมาเปิดแบ่งปันพี่น้องนะครับนะเพียงรุ่นละสองร้อยบาทนะครับนะอ่าจะส่งฟรีนะครับจะส่งเอ้ยสองร้อยบาทค่าจะส่งห้าสิบแต่ถ้ารับสองรุ่นขึ้นไปผมจะส่งให้ฟรีนะครับหรือถ้าพี่ๆท่านใดนะครับอุดหนุนนะครับซื้อสิบรุ่นผมแถมให้อีกสองเออนะฮะผมแถมให้อีกสองพี่รุ่นนี้นะฮะจัดให้นะครับนะต้องขออภัยบางเพจด้วยนะพี่นะบางครั้งน้องอาจ เหมือนจะเปิดตัดราคาเขาแต่ไม่ใช่นะพี่นะบางครั้งต้นทุนอาจจะไม่เหมือนกันนะพี่นะก็นะเปิดตามนะครับเพราะอยากแบ่งปันให้พี่เนาะเพราะเศรษฐกิจช่วงนี้นะครับนะก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับแต่นะครับจัดให้พี่น้องชาวสะสมนะครับนะฮะแล้วก็ราคาก็แรงไปตามเวลาพี่นะตอนนี้ราคาก็เริ่มขยับขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะแต่น้องคงมาได้แค่ลังเดียวนะพี่นะรุ่นละสองร้อยบาทเท่านั้นเองพี่นะครับของหลวงปู่มหาศิลานะครับนี่ฮะ นี่ฮะ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับหนุนดวงเหนือดวงหลวงปู่มหาศิลาอธิษฐานจิตนะฮะวันละครบนะครับเหมือนกับตีเป็นของปู่ด้วยนะครับหลวงปู่มหาศิลานี่ครับเขียนหน้ากล่องเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับแปะเลขครับหนึ่งถึงร้อยนะครับนะหากพี่ๆท่านใดสนใจบริการไหนนะครับ นะฮะโทรมาจองได้เลยนะฮะโทรมาจองได้เลยนะพี่ๆนะนี่ฮะเดี๋ยวน้องขออนุญาตแปะเลยแล้วกันนะฮะแปะให้เห็นเลยพี่นะฮะเราคะเลย นะฮะแปะให้เห็นเลยนะฮะถูกใจเลขไหนรายการไหนนะครับส่วนพระปิดตาหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่ส่วนพระปิดตาหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ มาลุยกันครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมแปะให้ดูเลยครับนะ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรนะนะแต่น้องมาไล่แปะอาจจะไม่ได้เปิดนะครับ ส่วนรุ่นจะเปิดน่าจะเป็นรุ่นอ่า พระปิดตาของกรมตำรวจนะครับเดี๋ยวรอแจ้งอีกทีนะครับถ้ามาถึงนะครับอาจจะเปิดให้รับชมทั้งสี่สิบรายการนะครับแล้วก็ อาจจะอ่าแกะลุ้นนะครับแกะลุ้นให้ นะเปิดแบ่งปันเรียนลุ้นนะครับให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ นะฮะ นี่แล้วก็แปะให้สดๆเลยพี่นะครับ นะชอบถูกใจรายการไหนนะครับขอให้พี่น้องโชคดีนะครับเห็นพี่น้องได้ตะกรุดทองคำไปผมก็ยินดีด้วยนะครับนะยินดีด้วยนะครับพี่ๆนะครับ โอเคไหนแปะแล้วผมจะเรียงเรียกมาเลยนะ นะพี่ชอบถูกใจเลขไหนรายการไหนนี่ครับผมแปะให้เห็นเลยนะครับนะลองดูนะชอบถูกใจองค์ไหนนะครับ นะครับรุ่นละสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนะครับรุ่นละสองร้อยบาทเท่านั้นค่าจะส่งห้าสิบบาทนะครับ แต่ถ้ารับสองรุ่นขึ้นไปจะส่งฟรีนะครับนะรับสองรุ่นขึ้นไปจะส่งให้ฟรีนะครับ นะ ราคาเพจเราแบ่งปันนะพี่เนาะเพจแบ่งปันนะครับส่วนอ่า อี พี ไหนก็ถ้าเปิดถ้าเปิดอ่าให้ชมก็ต้องเราจะมีจะมีราคานิดหนึ่งนะครับเพราะน้องขอรับความเสี่ยงไว้นะครับนะเพราะถ้าองค์ไหนไม่สวยนะครับน้องก็ จะเหลือนะถูกไหมพี่นะใช่ครับส่วนรายการไหนสวยก็พี่จะปิดปิดกันนะเพราะบางรายการก็อาจจะเปิดให้พี่ๆได้รับชมกันหมดร้อยองค์เลยก็มีนะครับนะบางรุ่นได้มันน้อยก็อยากให้พี่ๆลุ้นกันบ้างนะครับ นะของแรงของดีนะฮะแต่มันจะไม่ต้องเปิดแพงตามกระแสนะครับน้องจองทันก็จะได้ราคาจองจากวัดนะครับน้องก็จะไม่แรงมากถ้ารุ่นไหนไม่ได้จองไว้พี่นะถ้าน้องมาบวกเนี่ยบวกเยอะๆนี่คือไม่จองไม่ทันนะครับแต่รุ่นนี้จองทันก็มาได้แบ่งปันพี่ๆนะครับนะลองเลือกชมดูนะครับถ้าถูกใจองค์ไหนนะครับปิดกันเข้าไม่ได้เลยพี่องค์ละสองร้อยบาทเท่านั้นพี่ห้าจะส่งห้าสิบบาทพี่นะรับสองขึ้นรับสององค์ขึ้นไปก็จัดส่งฟรีแล้วพี่นะครับนะดีไหมนะฮะบอกแล้วนะครับ ยังไงก็ต้องฝากขอบคุณพี่ๆนะครับที่ติดตามน้องด้วยนะยังไงก็ช่วยกันอุดหนุนเนาะคนละองค์สององค์วันละองค์สององค์นะครับนะได้จะได้มีพระมาแบ่งปันพี่ๆกันนะฮะเรื่อยๆนะ ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วพี่นะเดี๋ยวนิดเดียวนะครับเหลือนิดเดียวนะครับเดี๋ยวผมกองก่อน เหลือแค่นี้เหลือแค่นี้แล้ว นี่แหละแปะให้ดูสดเลยนะครับไม่ต้องกอนะครับ อ่ะแปะจนเสร็จแต่พี่ อี พี นี้ไม่มีอะไรครับนะชอบถูกใจนะโทรสั่งซื้อได้เลยนะครับพระก็เพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่เลยนะเพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่แล้วก็น้องก็ไลฟ์เลยนะครับนะปกติจะลงอ่าหกโมงสิบเก้านาทีนะฮะหกโมงสิบเก้านาทีแล้วก็ เอ่อสิบเอ็ดโมงยี่สิบเก้านะครับเดี๋ยววันนี้มาช้านิดหนึ่งนิดหนึ่งของพี่นะไปรษณีย์เพิ่งมาส่งเลยนะครับส่งตรงมาตัดนะฮะ จากกาฬสินธุ์ศรีสะเกษเลยนะพี่นะเพิ่งส่งตรงมาเลยนะครับนะต้องขออภัยพี่จะมาช้าด้วยนะสำหรับ อี พี ของวันนี้นะได้รับชมก่อน นะฮะวันนี้วันหยุดด้วยเนาะมาลุยกันยาวๆครับพี่นะครับ เหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวนะพี่นะ นิดเดียวนิดเดียว นี่นะหกสิบแปดแล้วพี่นะครับหกสิบแปดแล้วรอนิดเดียว อี พี นี้ไม่มีอะไรพี่นะโทรมาสั่งจองได้เลยนะครับโทรมาสั่งจองได้เลยเดี๋ยวน้องขึ้นตารางเลขอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับนะ นะฝากกดติดตามเพจเราด้วยครับนะแบ่งปันพระเครื่องนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ ส่วนกำไรน้องก็ไม่ได้ไปไหนครับนะก็มีสนับสนุนกีฬาเด็กๆบ่อยครับนะชอบกีฬาฟุตบอลนะครับ อ่าโอเคเจ็ดสิบแล้วนิดเดียวครับพี่นะครับผมแยกกองกองไว้พี่เพื่อจะหาง่ายนะครับไม่ได้อะไรนะครับนี่ ก็คือแบบนี้นะครับน้องก็แยกไว้ กองไว้ให้นะครับนะ เจ็ดสิบหลักนี้เจ็ดสิบห้าห้าสิบอยู่นี้แค่แยกกองไว้เฉยนะครับไม่ได้มีอะไรนะพี่นะ <laughs> แยกกองไว้เฉยโอเคเดี๋ยวตรงนี้กองนี้แปดสิบอยู่กองนี้เลยนะ แปดสิบอยู่กองนี้เลยให้เห็นหน้าๆเลย นะครับลองเลือกชมดูนะนะพี่นะถูกใจองค์ไหนนะครับ โอเคแปดสิบอยู่งี้ต่อไปเก้าสิบอยู่งี้นะ แปดสิบนี่อันนี้ชุดเก้าสิบถึงร้อยพอดี เก้าเอ็ด เก้าสอง เก้าสามเก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดเก้าเก้า หนึ่งร้อย เป๊ะครับโอเคนะนะสำหรับวันนี้ก็นะ หนึ่งร้อยละกันหนึ่งร้อยองค์ครับนะอย่างอ่าใครไวใครได้ครับปิดหมดก็หมดนะพี่นะอะไรลองเลือกชมดูนะพี่นะหากถูกใจองค์ไหนนะครับก็ลุยกันได้เลยนะครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณที่พี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ